เดี๋ยวกูขอตั้งท่าก่อนนะ ปรับปรับเพลงหน่อยดิ
กูลงคลิปแล้ว
เอา
เนี่ยกูลงคลิปแล้ว วันนี้นะครับ เราจะมาไลฟ์สดปลูกสวน แล้ววันนี้ไม่รู้นะครับ ว่าจะมีอะไรขายนะครับ ก็ นี่นะครับ มันคือสี่กิโลอย่าไปเก็บ รอเป็นเจ็ดกิโลแล้วผมจะทำอีเวนต์
พี่ดูนี่ ผมถอด ผมตั้งใจถอด
ตอนนี้นะครับผมอยากได้ต้นใหม่กับต้นพริกมากมากมากๆเรียกผมก็ยังไม่ได้ครอบครองมันมาเลย แต่ตอนนี้ผมก็จะอยากขโมยของเขามาก แต่ผมไม่มี Robux Robux หมดไปละ อืม จะนอนไปไหนยากลงของบ่อยชิบหาย โอ้ย
พี่รู้ไหมผมถ่ายรูปทำไม จะเปลี่ยนรูปหน้าโปรไฟล์ TikTok
จะถ่ายอะไรก็ถ่ายไป
เอาเอาเข้าไปเอา
ผมอยากได้สิ่งนี้มากเลยแล้วผมก็จะซื้ออย่างรวดเร็ว
ไอ้ปื้มช่องกูเป็นไรอ่ะ เนี่ย เชี่ย
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้มึงดูดิ มีคลิปอื่น แต่แม่งยังเป็นคลิปกู ไอ้
เรียบร้อยช่องมึง
จริงเหรอมึงดูนี่ จะเอ๋ตัวเอง
สมหน้า
เดินกูเหรอ
โอ้ย วันนี้ไม่มีอะไรดีๆเลยอะ มายืนนั่งเศร้ากับมะเขือเทศสามสิบสี่เมล็ดกัน มะเขือเทศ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 มันซื้อมาสี่สามสิบสี่ต้นแต่อีเวนต์หมดไปแล้วกูบวม กูโดนเกลียนกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน กูโดนเกลียน ไอ้เหี้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
พี่ผมว่าลงลงรูปภาพนี้ดีไหม
กูโดนเกลียน
นะพี่พี่ว่ารูป
กูโดนเกลียน
พี่ว่ารูปภาพนี้ดีไหม
กูโดนเกลียน กูโดนเกลียน กูโดนเกลียนของดีๆไม่มีเลยกูโดนเกลียน กูอยากได้ต้น pepper กับต้นถั่ว ember lily แล้วก็ sugar apple สิบต้นแล้วก็ต้น cherry blossom บทเรียกกว่านั้นแล้วกัน จริงๆเขาเรียกว่า cherry bud กูเรียกว่า cherry blossom เออ นี่เพื่อนทุกคนนะครับผมจะมาบอก Easter egg ของ map นี้นะครับ map นี้มันคือผลไม้ ไม่เชื่อลองดู นี่แบบนี้คือผลไม้ครับ ถ้ามันติดอีเวนต์
ตอนนาโจเมตอนนั้นตอนนั้น
ซัม เมอร์นะ ผมจะแบบ โอ้แสงอรุณ
กูจะเปลี่ยนแล้วนะเป๊พี่ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มีคนกดติดตามกูตอนนั้นเป็นห้าตอนนี้เป็นหก
แต่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะลงคลิปเพียงแค่นี้
โอเค
เออรอเรีย
และเพราะมึงว่าเพราะมึงโดนแบน
รอแค่นี้นะครับ
ที่ผมว่าลูกนี้เท่ปะเท่ไหม
ไม่เท่ถ้าจะแกะแอปเปิลขาย ผมจะมาโพสให้ทุกคนรู้นะครับ
แล้วกูก็จะถ่ายรูปบ้านมึงที่ไฟไหม้
มันกูไม่ไฟไหม้อยู่แล้ว
แล้วสมมติว่าไฟไหม้อ่ะ
ตอนนี้ครับก็มีอะไรแม่งติดสวนกูก็ไม่รู้นะครับ มึงทำพ่อไงเนี่ย ทำกับอะไรอะไรกับสวนกู
กูต้องการเย่
เย่ ดูดูสุดปลายทางเดี๋ยว
ดูไว้ปลายทางอยู่ที่กูแฮปปี้กูจะมาเพลงที่คอฟฟี่แดดส่องหาแล้วทำงานแลมบานี่
เย่
มาโปรดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ บอกไม่นั้นจะเท่าไรเธอมีเธออยู่ในหัวใจ บอกแบบไหน ไม่มี
สิบเก้าสิบแปด
บุญเศษ
หกสิบห้าสิบสี่
พี่เป็นไงดูดู
สิบสาม
Free Fire ผม
กูว่าไม่ใช่ของแท้
ของแท้
ไม่ไม่ใช่รหัสเองจริง
ครับกู
เราเข้า Free Fire ดิ
แรงรถ
เขา กูว่าไม่เชื่อ
จริง
ของลีนะครับ
แล้วกูก็ขายโลแล้วกูก็ขายรหัสกูแล้วกูก็สร้างรหัสใหม่
กูว่าเริ่มไม่เชื่อ เขากูจับเขากูจับมองมึงกับจี
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอดวงตาราย
เอ็มมานานละ ทุกคนบูนมาครับ
คอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทาย
โอ้ยมาดูไข่ผมมา
ไอ้เชี่ยบัง
ไม่ไป
ไม่น่ะ